แล้วอันนี้กันแล้วก็ว่าเพิ่นสิบ่มากัน
มา
จะหลายคนหลายลูกก็เห็นหลาย ก่อนรูปหน่อยใครรูปใครนับหวี
ไปยังดีนะ
ไม่ใช่
เห็นเลขอะไร
หวีนับดัง
ดัง
เอาไปใช้ส่องดีแม่
ๆสามเออหกเก้า
ๆนับดีๆนับถูก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดหวีบอก
ยี่สิบตรงนี้สามเองหนึ่งสองสามตรงยี่สิบตรงนี้สิบเจ็ด
เออ
ลูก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 เออ
อันนี้เห็นเลขอะไร
เหมือน
ตอนนี้เหรอ
เอามาเอามา
โอ้ยอย่าเปิดกระโปรงแม่
เลขเลขอะไรเลขอะไร
ออกไหม
แต่สามแป๊บ
เดี๋ยวจะออกเป็ดเจ้าของนั่นเห็นรถตะนันมามันมีเอแปดมีสาม
ไม่มือ
อ่างวดที่แล้วนั้นถูกกี่บาทครับที่มาไหว้งวดที่แล้ว
สองสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบนี่คืออะไรครับ
ไม่กล้าลงทุนเยอะ
ก็สามแปด
ถึงสามแปด
แล้วงวดนี้ครับอ่ามาขอครับว่าได้เลขอะไรครับ
เจ็ดแปดได้เจ็ดแปด
คาดว่างวดนี้จะเอาไปเสี่ยงโชคไหมครับ
เอา
ไปดู
เอา
อย่าลืมบ้านเลขที่ด้วยหกสาม
กันไว้ด้วย
ยี่สิบหวี
หวียาวมากเลยรอบนี้
สิบสี่สิบสี่แล้วก็หวีนี้สิบสี่ลูกค่ะ ส่วนมากจะมีสิบสี่ลูกค่ะสิบเอ็ดลูกมีหวีเดียว
หลังจากได้เลขก็จะเอาไปเสี่ยงโชคไหมครับ ที่นับมาได้ไปกี่นี้
เสี่ยงโชคค่ะ เก็บไว้ต่อทุน <laughs> งวดหน้าเลยค่ะ
งวดที่แล้วถูกเยอะไหมครับ
ตกไปสามร้อยค่ะ
ผิดหลวงพ่อวิโรจน์
ว่างวะ
บอกเพลงเห็นไหม
สว่างไหม
เห็นบ่
จ้าลูกเห็นเลขอะไรจ้า
ไปดิจ้ะ
หนูเห็นเป็นห้า
มันอ่านดีแล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าเจ็ดแปดอ่ะ ยังไม่ได้อ่าน
ของเนี่ยไฟซ่าอืมรับเลยซ่า
นี่อ่านจ่ายครึ่งหนึ่งอ่าน
มันแล้วแต่เจ้านะ
มันอันมันเจ้ากัน
พี่จะฝากไปซื้อได้
แล้วเป็นจะเลขอ่านอีก
อืมไปเจอเด็กเอาไปตายค่ะ
เอาอันนี้เขาปีดกดยังไง
บอกคนมันมีหูกด มันหลุด มันหลุดปุ่มหลุด
กูได้เยอะอยู่นะเก้าห้า
หนูซื้อยี่สิบบาท